นาของ ที่ถามนี่นะฮะก็เหมือนว่าไม่ถึงเส้นสมองด้วย
อ้าว
แล้วก็ยังติดปลายลบหน่อยทั้งสองข้างเลย
ก็ไม่มีอะไรดีเลยนะคะก็ให้มีสติไว้แล้วก็เติมให้เขาให้หนักแน่นไว้เพราะ
ใส่สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ
นะคะ
ใส่สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับที่
ใส่สี่เหลี่ยมที่เนินอะไรเนินคุณธรรม
ที่พี่เขาบอกอยู่เนี่ยถ้าเขาติด
ใช่ ใส่สี่เหลี่ยมที่เนินคุณธรรมไม่ใช่ไปใส่สี่เหลี่ยมที่เส้นวาสนานะ <laughs> มันยิ่งทำปัญหาให้เขาอีกนะ
อ๋อ
ถูกไหม
อ๋อ
โอ้ปัญหาคิดดูดิเส้นวาสนามันก็เหมือนเส้นเชือกอะแล้วคุณไปใส่ให้มันถ่วงลงไปอีกอะ
อืม ไม่ถึงอยู่แล้ว
วาสนามันต้องพุ่งไปอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า ครับ
วาสนาที่จะเกาะติดได้คือสามเหลี่ยมดวงดาว นะคะพวกนี้จะติดกับเส้นวาสนาได้แต่ไม่ใช่พวกนี้แบบถ้าทับกับเส้นในวาสนาเลยอะเป็นดวงดาวได้อยู่ นะแล้วก็
อ๋อแก้เป็นโอเค
สามเหลี่ยมได้อยู่ V victory ได้อยู่
ได้
นะคะแต่อย่าเอาสี่เหลี่ยมมันเหมือนก้อนหินอะเอาไปเกาะไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าเรา ขีดพุ่งขึ้นไปเลยให้เขาหลุดให้ขึ้น
มันก็ยังมีติดลบอยู่มันก็ยังมีขีดอยู่ตรงนั้นนะ
พ้นสมองไปเลย
อ่ะง่ายๆนะคะวันนี้กลับไปทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยน mindset เขาก่อน
อืม
คนที่เพื่อนไม่รักเลยอ่ะมันมี mindset แบบไหน
มันต้องมีปัญหา
อืม
คนที่เจ้านายไม่รักเลยมันมี mindset แบบไหน